ศรีษะล้านเพราะว่ากรรมพันธุ์ตั้งแต่วัยรุ่นก็เริ่มเห็นแววแล้วเวลาหยิบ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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วผมติดมือ5 เส้น10 เส้นอย่างเงี้ยการที่ผู้ชายฮะผมบางหรือว่าศีรษะล้านมันเป็นปมด้อยอย่างหนึ่งของลูกผู้ชายพยายามที่จะหาหนทางมาตลอดนะฮะตั้งแต่ยากินแล้วก็ผงไฟเบอร์สเปรย์เซรั่มใช้เวลารักษา10 กว่าปีฮะประมาณ10 กว่ายี่ห้อไม่หายครับแล้วผมก็มาเจอ HERRMETTO เนี่ยครับทาน HERRMETTO ขวดแรกผมจะเริ่มหยุดร่วงแต่พอขวดที่2ขวดที่3จะเห็นเลยว่าเส้นผมที่ขึ้นใหม่มันขึ้นมาแทรกตรง กลางๆที่มันแววๆตรงที่มันล้านๆนะพอใช้ไปกระปุกที่4ชีวิตก็เปลี่ยนเลยครับ ไอการที่ผมกลับมามีผมเหมือนเดิมแบบนี้ฮะนี่ก็เป็นฝันสูงสุดของผมแล้วเป็นฝันอย่างเดียวสำหรับผมตอนนี้เลยฮะ HERRMETTO 4 เดือนเห็นผล